สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบารากุไฟฟ้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นบารากุไฟฟ้าอิชิชากล่องขาวนะครับ กล่องหนึ่งมี 5 กลิ่นนะครับ 5 แท่ง มีแอปเปิลเชอร์รี่บลูเบอร์รี่เลมอนมิ้นท์สตรอเบอรี่นะครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งทั้ง 4,000 ชนิดเหมือนในบุหรี่แล้วก็บารากุเตานะครับ นี่ครับ 5 สี 5 กลิ่นนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูว่าใช้ยังไง การใช้ยากมากครับ คือเปิดฝาออกมาปึ๊บ แล้วก็แค่นี้เอง <laughs> เห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเหมือนที่คิดไว้ครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับ ไม่มีการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ปึ๊บ ถ้าคุณยังห่วงสุขภาพกันอยู่ แล้วคุณรออะไรอยู่ครับ